และนี่คือ iPad mini Gen 7 นะครับ ก็มาอยู่ในมือผมได้สักประมาณ2-3 วันแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์การใช้งานว่ามันแตกต่างกับตัว iPad mini Gen 6 มากขนาดไหน แล้วเพื่อจะได้เป็น factor ในการตัดสินใจว่าเราควรจะซื้อ iPad mini Gen 6 หรือว่า iPad mini Gen 7 ดีนะครับ ซึ่งข้อแตกต่างระหว่างเจ้า 2 ตัวเนี้ย มันแทบจะเหมือนเดิมเลยนี่ โอเค มาดูเรื่องดีไซน์กันก่อนนะครับ ตัวดีไซน์เนี่ยระหว่าง iPad mini Gen 7 แล้วก็ iPad mini Gen 6 ตัวเก่าเนี่ย เรียกได้ว่าไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยดีกว่า อาจจะถ้าดูจากภาพที่เห็นตอนนี้จะเห็นไว้ว่าตัวนี้มันจะมี antenna bar นะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น cellular version ตัวนี้ไม่เป็น Wi-Fi นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า จุดแตกต่างระหว่างนอกจาก antenna bar ที่ 2 ตัวนี้มันเป็นคนละ variant กันเนี่ย ก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่า ขอบด้านข้างหรืออะไรก็ตามใช้เคสด้วยกันเนี่ยก็คือสามารถใช้งานด้วยกันได้หมดเลย เพราะว่าดีไซน์มันเหมือนกันเป๊ะแม้กระทั่งกล่องเนี่ยก็ยังแทบจะเหมือนกันเลยเปลี่ยนเพียงแค่สีนิดเดียวเองนะครับ ซึ่งพอพูดถึงเรื่องดีไซน์แล้วเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องหนึ่งที่พ่วงตามมาแน่นอนก็คือตัวหน้าจอ ถามว่าตัวหน้าจอของ iPad mini Gen 7 เนี่ยที่มีปัญหาประจำรุ่นในรุ่น 6 เนี่ยอย่างเรื่องปัญหาจอย้วยเนี่ยยังมีอยู่ไหมบน iPad mini Gen 7 ถ้าให้ตอบตรงนี้เลยก็ตอบว่ามีครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่า Apple เนี่ยพยายามแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างหรือเปล่า มันทำให้ปัญหาจอย้วยของ iPad mini Gen 6 เนี่ยมันเห็นได้น้อยลงนะครับ อย่างผมเองเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้งานแบบไม่ได้ตั้งใจจะสังเกตมันเนี่ยก็คือแทบไม่ได้รำคาญหรือว่าเตะตาเราเลยสักนิดนะครับ ส่วนเรื่องดีไซน์อื่นๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมนะครับ การวาง layout ของปุ่ม การวาง layout ของจอ หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ อาจจะมีเพิ่มมานิดหน่อยก็คือตัวด้านหลังเนี่ยครับสกรีนว่า iPad mini แล้วนะครับ จากตัวเก่าที่เขียนแค่ว่า iPad อย่างเดียว โอเคในเรื่องดีไซน์เนี่ยอาจจะมี factor อีกหน่อยก็คือเรื่องของสีนะครับ ซึ่งในตัว iPad mini Gen 7 เนี่ยมีสีใหม่ 2 สี ก็คือสีฟ้าแล้วก็สีม่วงนั่นเองนะครับ เป็นสีที่เพิ่มมาจากตัว iPad mini Gen 6 นั่นเอง จุดแตกต่างข้อต่อไปนะครับ iPad mini Gen 7 เนี่ยรองรับการใช้งานร่วมกับตัว Apple Pencil Pro ที่เปิดตัวบน iPad Pro M4 นั่นเองครับ ก็คือถ้าเกิดว่าใครเป็นอาจจะเป็น artist หรือว่าเป็นสายวาดรูปเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าฉันไม่ได้อยากพกตัว iPad Pro ตัวใหญ่ๆ แต่ว่าอยากได้ตัว iPad ตัวกระทัดรัด อยากได้ฟีเจอร์แบบ Apple Pencil Pro เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นข้อสำคัญเลยนะครับ ที่ทำให้คุณต้องหันมาเลือกตัว iPad mini Gen 7 แทน เพราะว่าตัว Gen 6 ไม่รองรับนั่นเองสำหรับผมเองอ่ะที่ ไม่ได้มีหัวทางด้านการวาดรูปเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าข้อนี้เป็นจุดสำคัญ แล้วก็จุดแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ระหว่าง iPad mini Gen 7 แล้วก็ iPad mini Gen 6 เลยก็คือเรื่องชิปเซ็ตนั่นเอง ตัว iPad mini Gen 7 นะครับมาพร้อมกับชิปเซ็ต A17 Pro ซึ่งเป็นชิปเซ็ตของตัว iPhone 15 Pro Max แล้วก็ตัว iPad mini Gen 6 นะครับมาพร้อมกับตัว A15 ซึ่งเป็นชิปเซ็ตของ iPhone 13 Pro Max ซึ่งชิปเซ็ตเนี้ยถามว่าสำหรับ การเป็นอุปกรณ์ Daily Driver ที่ใช้ เป็น task ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นการถ่ายโซเชียลหรือว่าเล่นเกม หรือว่าถ่ายรูปเล็กๆ น้อยๆเนี่ยสำหรับผมคิดว่าชิป 2 ตัวเนี้ยไม่ได้มีข้อแตกต่างที่ทำให้เราต้องรู้สึกว่าต้องมาใช้ A17 Pro บน iPad mini Gen 7 แทน แต่ถามว่ามันเร็วแตกต่างกันในระดับที่โอ้โหรู้สึกได้เลยไหม ก็คงจะตอบว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ A17 Pro เนี่ยมันมีพวก การ optimize ในเรื่องการประมวลผล Ray Tracing แล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้ไอตัวชิป A17 Pro ที่อยู่บนเครื่อง iPad mini Gen 7 เนี่ยมันสามารถเล่นเกม Triple A พวก Resident Evil Assassin's Creed หรือว่า Death Stranding อะไรพวกนี้ได้นะครับ ที่ Apple นำมาลงบน iPhone 15 Pro Series ขึ้นไป แล้วก็ iPhone 16 Series ทำให้ตัว iPad mini Gen 7 เนี่ยมาเล่นได้เหมือนกัน แต่ก็ด้วยความที่เขาเรียกอะไร segment ของคนที่อยากเล่นเกม Triple A บนอุปกรณ์อย่างแบบ iPhone หรือ iPad เนี่ยอาจจะใช้คำพูดว่าไม่ได้เยอะมาก ก็เลยทำให้จุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่factor หลักในการตัดสินใจ แต่ถ้าเกิดว่าเอามาเทียบกันในแง่ของเกม Triple A ของพวกอุปกรณ์พกพาอย่างพวก Genshin Wuthering Waves Honkai Star Rail หรืออะไรพวกเนี้ย สำหรับผมที่ทดลองเล่นมาเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกแตกต่างกันเลยนะครับ ผมลองทดสอบด้วยเกม Wuthering Waves โดยการปรับสุดทั้งคู่นะครับ frame rate แล้วก็ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยแทบจะ รู้สึกได้เลยว่าเหมือนกันนะครับ ถามว่าในระดับของ A17 Pro กับ A15 ของรุ่นใหม่กับรุ่นเก่าเนี่ยมันแตกต่างกันจนทำให้คุณต้องตัดสินใจเลือกมาเป็น A17 Pro เลยไหม ก็อาจจะตอบว่าไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เล่นเกมเลย อาจจะว่าแค่เอามาใช้งานอ่านเอกสารดู YouTube แล้วก็ใช้เป็น Daily Driver ประจำวันทั่ว ๆ ไปนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งวาดรูป หรือว่าทำงานกราฟิก หรือว่าเอามาต่อเป็น Sidecar เพื่อใช้ตัดต่อวิดีโอหรืออะไรก็ตามเนี่ย ก็คงต้องบอกเลยว่า A15 กับ A17 Pro ไม่ได้แตกต่างกันในระดับที่เรารู้สึกได้ครับ อาจจะมีผลพลอยได้มาถึงเรื่องของกล้องถ่ายรูปนิดหนึ่งนะครับ เราจะเห็นได้ว่า ด้วยความที่มันเป็นชิปเซ็ตคนละตัวกัน มันมีวิธีการ process ภาพที่อาจจะแตกต่างกันระหว่างตัว iPad mini Gen 6 แล้วก็ Gen 7 นะครับ จะเห็นได้ว่าภาพเนี่ยมันแตกต่างกันในระดับ detail แบบเล็กน้อยมากๆนะครับ ผมส่วนตัวมองว่ามันไม่ได้แตกต่างกัน โอเค มาถึงจุดสำคัญหลักของข้อแตกต่างระหว่าง iPad mini Gen 7 แล้วก็ Gen 6 นะครับ คือเรื่องของ RAM RAM ของ iPad mini Gen 7 นะครับ ได้มา8 กิกเทียบกับตัว4 กิกตัวเก่าบน iPad mini Gen 6 นะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นส่วนสำคัญกับฟีเจอร์ Apple Intelligence หรือว่า AI ของฝั่ง Apple นั่นเอง ซึ่งตัว iPad mini Gen 7 เนี่ยมันก็เปิดตัวมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยแหละมันคือ iPad mini ที่มาพร้อมกับ Apple Intelligence นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าใครจะใช้ฟีเจอร์ AI หรือ Apple Intelligence เนี่ยก็อาจจะต้องมองมาเป็นตัว iPad mini Gen 7 แทนนะครับ เพราะว่าตัว iPad mini Gen 6 เนี่ยใช้ไม่ได้แน่นอน 100%นะครับ เพราะว่ามาพร้อมกับ RAM 4 กิก แต่ถามว่า RAM 4 กิกกับ RAM 8 กิกของ iPad mini Gen 6 กับ Gen 7 เนี่ย ในฐานะของการใช้งานทั่วไป ถามว่าแตกต่างกันในระดับที่รู้สึกได้ไหม ก็คงตอบว่าไม่รู้สึกเหมือนกันครับ ผมเอามาใช้ดู YouTube Facebook แล้วก็ลองตัดต่อวิดีโอด้วย CapCut เล็กๆ น้อยๆเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างกันเลยนะครับ ระหว่างตัว 7 กับ 6 อาจจะเห็นมากขึ้นถ้าเกิดว่าเราใช้งานมันหนักมากขึ้นนะครับ แต่สำหรับการใช้งานทั่วไปที่คุณไม่ได้ทำงานด้าน professional ก็ตอบไปเลยว่าไม่แตกต่างกัน ซึ่งจริงๆ ถ้าเราใช้งานระดับ professional เนี่ยก็แนะนำให้ไปใช้ตัว iPad Pro มากกว่าด้วย โอเค ถัดลงมาจากเรื่องแรมนะครับ ก็คือเรื่องความจุนั่นเอง ใน base model ในราคา 17,900 บาทเท่ากันนะครับ ตัว iPad mini Gen 7 เนี่ยได้มาพร้อมกับความจุ 128 กิกเลยนะครับ ก็คือ 2 เท่าจากตัว iPad mini Gen 6 เดิมนั่นเอง ซึ่งส่วนตัวก็ค่อนข้างเชียร์ว่า 64 กิกในปี 2024 เนี่ย แทบจะปริ่มปริ่มแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว iPadOS ที่กินพื้นที่ไปเยอะพอสมควร แล้วเราจะเลือกตัวไหนดีล่ะ ระหว่าง 7 กับ 6 ถ้ามันไม่ได้แตกต่างกันมากขนาดนั้น โอเค ผมอาจจะแบ่งให้เป็น 2 คำถามนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าใช้ iPad mini Gen 6 อยู่แล้ว ควรจะมา iPad mini Gen 7 ไหม กับอีกหนึ่งคำถามก็คือในปี 2024 ผมควรซื้อตัวไหนดีระหว่าง iPad mini Gen 6 และก็ iPad mini Gen 7 นะครับสำหรับข้อแรกนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าใช้ iPad mini Gen 6 อยู่แล้วเราควรจะอัปเกรดมาเป็น iPad mini Gen 7 ไหม ถ้าให้ผมตอบตอนนี้ก็คือถ้าคุณไม่ได้คิดว่าจะต้องใช้ฟีเจอร์ AI หรือว่าอยากใช้มันมากๆเนี่ย ก็ไม่มีความจำเป็นเลยที่คุณจะต้องกระโดดมาจาก iPad mini Gen 6 มา Gen 7 เพราะว่าในการใช้งาน Daily Task ทั่วไปเนี่ยไม่มีข้อแตกต่างกันในระดับที่สังเกตได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาจอย้วยที่ก็ยังมีอยู่ แล้วก็เรื่อง performance แล้วก็เรื่องดีไซน์ แล้วก็เรื่องฟีเจอร์ต่างๆ เองที่ไม่มีข้อแตกต่างกันในระดับที่รู้สึกว่า เอ้ย ฉันจะต้องเปลี่ยนมาเลยทันที เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้ iPad mini Gen 6 อยู่เนี่ย ก็อาจจะยังไม่ต้องรีบกระโดดมาเปลี่ยนมาใช้ iPad mini Gen 7 ณ ปัจจุบันเลยนะครับ เพราะว่าข้อแตกต่างหลักอย่าง Apple Intelligence ที่ไม่รองรับบน iPad mini Gen 6 เนี่ย แม้คุณจะรีบเอามาใช้ณตอนนี้ มันก็ยังไม่ได้รองรับภาษาไทยแบบ 100%ซึ่งอันนั้นก็จะเป็น ข้อสำคัญรองลงมาว่า โอเค ถ้าคุณอยากใช้ฟีเจอร์ AI เนี่ย คุณจะต้องยอมรับได้ว่า ภาษาไทยยังไม่รองรับบน Apple Intelligence ณ ปัจจุบันนะครับ โอเค มาถึงคำถามที่ 2 ก็คือ ถ้าเกิดว่าอยากซื้อ iPad mini ในปี 2024 เนี่ย จะซื้ออะไรดีระหว่าง iPad mini Gen 6 แล้วก็ Gen 7 อันนี้ตอบได้ทันทีเลยว่าควรซื้อ iPad mini Gen 7 นะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น base model ที่มาพร้อมกับความจุ 128 กิก ซึ่ง 64 กิก ส่วนตัวผมว่ามันน้อยเกินไปมากๆแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องเก็บไฟล์ใหญ่ๆไว้บน iPad เนี่ย ก็อาจจะโอเค ปัดตกไปได้นะครับสำหรับข้อนี้ แล้วก็เรื่องของ Apple Intelligence แน่นอนว่าอย่างที่บอกว่า iPad mini Gen 7 เนี่ย support Apple Intelligence แปลว่าในอนาคตถ้าเกิดว่ารองรับภาษาไทยแล้ว หรือว่าในปัจจุบันเนี่ยที่สามารถใช้งานพวกฟีเจอร์ต่างๆ อย่างเช่น Clean Up หรือว่า Siri ใหม่ที่ integrate กับตัว ChatGPT แล้วเนี่ย แล้วรู้สึกว่าโอเค อยากใช้งานได้เลยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยได้เลย ก็เป็นข้อแตกต่างหนึ่งที่สำคัญนั่นเองนะครับ รวมไปถึงว่า iPad mini Gen 6 เนี่ยเปิดตัวมาแล้ว 3 ปี ก็แปลว่าตัวเนี้ยก็จะ support ได้ระยะยาวกว่าตัว iPad mini Gen 6 เนี่ยถึง 3 ปีเลยนั่นเอง หลักๆ 2 ข้อใหญ่ให้มาซื้อ iPad mini Gen 7 มากกว่า Gen 6 เนี่ย ก็เพราะว่าเรื่องความจุแล้วก็เรื่อง RAM ที่จะไปส่งผลต่อฟีเจอร์ Apple Intelligence นั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อแตกต่างสำคัญระหว่างตัว iPad mini Gen 6 และ iPad mini Gen 7 นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการเลือกซื้อ iPad mini ในปี 2024 นะครับ แล้วเกิดว่าคุณชอบเรื่องเทคโนโลยีอย่าลืมติดตามกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าและนี่คือ UNCOMMON ครับ